สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่ากับผมมาตามกันต่อครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกมื้อนี้ครับผม น้องหลามาหาผมครับแต่เช้าเลย มาแบบ เหมือนกับผมแบบแปลกใจแปลกใจอีหยังสักอย่าง ฝ่ากมาหาบ่าวหน่อง บ่าวหน่องเลยว่าเอ้า ไปจังไดมาจังไดคือจังไดมาหาน้าหน่องแต่เช้าแต่ว่าซั่น เพิ่นว่าหลาฝันอีกไหมเพิ่นว่า ฝันอีหยังอีกล่ะคือมาฝัน ไว้ว่าแท้บ่าวหน่องเว้าแซวเพิ่นนะอีหลีเด้นะหน่องเพิ่นว่าบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่เอ้าฝันว่าจังได เพิ่นบอกว่างวดว่างหันนั้น เพิ่นก็ได้โชคอยู่เพิ่นว่า เพราะบัดนี้ มามื้อคืน ไอ้สิเป็นวันวันโกนเนาะวันโกน ก่อนเพิ่นสินอนนั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นอธิษฐาน เพิ่นบอกว่าถ้า ถ้าถ้าหนู ยังจะมีโชคหรือมีบุญวาสนา ให้หนูฝันดีเนี่ยเพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็นอน พอบัดนี้นอน เพิ่นก็ฝัน เพิ่นบอกว่า เพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นน่ะ ไปหาไปไปวัดไอ้ จะจะเชิงเป็นวัดก็บ่แม่น แต่ว่าคันสิเป็น บ่แม่นวัดก็บ่แม่นเป็นเหมือนคล้ายๆสำนักสงฆ์เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ในฝันเพิ่นน่ะ เพราะบัดนี้เพิ่นก็ไปแบบงงๆเด้ในฝันขนาดในฝันเพิ่นยังว่าไปแบบงงๆเพราะบัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นไปเห็น หลวงปู่สวงนั่งอยู่ในกระท่อม บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็เพิ่นบอกว่าท่านแล้วบ่าวหน่องก็เลยขัดเพิ่นก่อนว่า ห่วยเจ้าคือสิมาฝันดีแต่ หัวเหิมแท้บ่าวหน่องถ้าบอกเพิ่นสินะ เพิ่นก็ว่าฟังก่อนที่ละเว้าทันจบเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ เพิ่นเห็นหลวงปู่สวงนั่ง อยู่ในกระท่อม เพิ่นก็แต่ว่าคนนั่นบ่หลายเด้ คนนั่นแทบสิบ่มีเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นก็เลยคลานเข้าไป กราบหลวงปู่ เพิ่นว่า อันหนู หนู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 มีบุญแฮงเด้ปู่เพิ่นว่า ได้เห็นได้เห็นปู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้ปู่เพิ่นก็ยิ้ม ปู่เพิ่นก็ยิ้ม แต่ว่าเพิ่นสังเกตเบิ่งในมือปู่น่ะ ปู่ปู่นั่งกำเงิน ปู่นั่งกำเงินเพิ่นกำลังสิเอาเงินน่ะ โยนใส่กองไฟ ปู่เด้ เพราะว่า แล้วแล้วบัดนี้ ปู่กำลังสิเอาเงินโยนใส่กองไฟ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยน้องหล่าก็เลยบอกว่าเอาปู่คือสิ คือสิคือสิเอาเงินใส่กองไฟ วางสินะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เป็นหยัง อยากได้บ่เพิ่นว่าจั่งซี้ อันน้องหล่าก็ว่า หนูก็บ่ได้อยากได้ดอกแต่ว่าหนูอยากถามเหตุผลปู่ซื่อๆเพิ่นว่าบ่มีหยังดอกเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เลยเอาวางไว้หน้าตักเพิ่น เอาวางไว้หน้าขาเพิ่นน่ะ เพิ่นก็เลยยิ้มปู่บัดนี้ปู่ก็เลยยิ้ม แต่ว่าปู่บ่ได้ให้หยังน้องหล่าได้ในฝันเพิ่นว่าเพิ่นก็ยิ้ม พอบัดนี้ น้องหล่าก็เลยบอกว่า ไอ้หนูนั่น จักมาแต่ทางใดดอกปู่ ก็คือจังได้มานี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เออโตมาถือทางแล้วล่ะ อันลาเพิ่นว่าจั่งซี้ปู่เพิ่นว่าในฝันโตมาถือทางแล้วล่ะลา บัดนี้ปู่ก็ว่ามานี่ สิเคาะหัวให้เพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นก็ได้ ไม้ คล้ายๆไม้เรียว เพิ่นก็เคาะหัวให้เทื่อนึง เพิ่นว่าไปเมื่อเพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันน้องหล่าก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะบัดนี้ ก็สิตกใจแฮงเพิ่นว่าบ่บ่ก็ว่าเชิงตกใจดอกเพิ่นว่าก็สิแปลกใจแฮง มีคนส่งรูปหลวงปู่สวง มาให้เพิ่นว่าสิ มีคนส่งรูปหลวงปู่สวงมาให้เพิ่นก็คือแบบหมายทำนองว่า ไอ้ ในในในข้อความของเฟซของไลน์ที่ว่าทักทายกันยามเช้านะแล้วก็ส่งส่งต่อต่อต่อกันนะ รูปน่ะ มันเหมือนกับรูปที่ในฝันเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าใส่เอามาเบิ่งเบิ่งรูปส่งมาให้บ่าวส่งมาให้น้าหน่องเบิ่ง เพิ่นก็ส่งรูปมา บ่าวหน่องก็ว่าโอ๊ย รูปนี้น้าหน่องเคยเห็นแล้ว บ่าวหน่องบอกเพิ่นจ้ะรูปนี้น้าหน่องเคยเห็นแล้ว เพิ่นว่าแม่นอยู่ อาจบ่าวบ่าวน้าหน่องอาจสิเคยเห็น เพราะบัดนี้ มาเบิ่งอีกดีๆอีกเทื่อหนึ่ง มันมี ตัวเลข อยู่ในไอ้ รูปหลวงปู่สวงนะ มันมีตัวเลขอยู่ในรูปหลวงปู่สวงเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอารูปหลวงปู่สวงให้เบิ่งแต่ว่าบ่าวหน่องสิบ่เขียนตัวเลขเด้ บ่าวหน่องสิให้ทุกคนเบิ่งเอาเอง ว่าตัวเลขตัวนี้เป็นตัวใด เบิ่งกันเอาเองครับบ่าวหน่องสิเอา รูปขึ้นให้แล้วก็เบิ่งเอาครับ ไผเห็นเป็นตัวใดไผตาดี ก็รับโชคไปครับ เพื่อเฮาได้รับโชคไปกับน้องหลา บ่าวหน่องก็ถามว่า จำได้ว่าทะเบียนรถน้องหลาก็คือแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดทะเบียนรถน้องหลา งวดนี้ บ่แน่ครับเฮาอาจสิมารับโชคไปนำกันกับน้องเพิ่นก็ได้ ก็เบิ่งเบิ่งไปฟังบ่าวหน่องไปนำเบิ่งรูปหลวงปู่ไปนำทะเบียนรถน้องหล่าแปดศูนย์เจ็ด ที่ขับไป สำนักสงฆ์ แล้วก็ไปเจอหลวงปู่สวง ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหนึ่งวันทานงวดวันที่สิบหกมิถุนา คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องสิไปทางใดแน่เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะฝากเอาคลิปลงให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่อง รอเจผาแดงครับ เออเจเสือแดง เจเสือแดงเพิ่นสิมาศาลแม่ฮันนี่เพิ่นสิมา ขอโชคกับแม่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาอีกบ่หรือเพิ่นสิมาจักรอบบ้านนี้บ่าวหน่องบ่ฮู้แต่ว่าเดี๋ยวจังมาลุ้นตัวเลขนำกัน เป็นจังไดครับฝันน้องหล่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง บ่าวหน่องอาจสิ เว้าบ่ค่อยเก่งปานใด แต่ก็จะพยายามอธิบายให้ทุกคนได้ ยินให้ทุกคนได้เข้าใจ งวดนี้วันที่สิบหกมิถุนายนเฮามารับโชคไปนำกันกับน้องหล่าครับ ฝันมาแต่ก่อนหมู่ จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขทะเบียนรถน้องหล่าก็คือแปดศูนย์เจ็ดและก็เลขที่อยู่ในรูปหลวงปู่สวงที่น้องหล่าส่งมาให้เบิ่ง มักก็ซื้อเอาบ่มักก็ผ่านเพราะว่าเลข รูปนี้บ่าวหน่องเคยเห็น แต่ว่าบ่าวหน่องบ่เคยเห็นตัวเลข บ่าวหน่องเคยเห็นอยู่รูปใบนี้ รูปแผ่นนี้แต่บ่เคยเห็นตัวเลขในรูปแผ่นนี้ เพิ่นก็ อาจสิมาบอกโชคก็ได้หรือคนที่ส่งมาให้ อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับบ่าวหน่องคิดว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญหลายกว่า แต่ว่ารูปใบนี้บ่าวหน่องเคยเห็นแต่บ่มีตัวเลขแต่คนที่ส่งให้น้องหล่ากลับมีตัวเลข เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะตัวเลขที่อยู่ในรูปหลวงปู่สวง บ่าวหน่องสิบ่เว้าตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนเบิ่งเอาเอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหก ฝันน้องหล่า จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ